กรณีของ RATCH กรุ๊ปนะครับล่าสุดทางคุณนิทัศน์ วรพลพิพัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของทาง RATCH กรุ๊ปเนี่ย ก็เปิดเผยเกี่ยวกับแผนกลยุทธ์ใหม่ในการขับเคลื่อนธุรกิจนะครับในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดย <coughs> เปิดเผยว่าบริษัทเองมีการกำหนดทิศทางธุรกิจนะครับที่จะมุ่งเน้นธุรกิจไฟฟ้าและพลังงานเป็นหลักนะครับพร้อมกับขยายการลงทุน ครอบคลุมห่วงโซ่คุณค่าธุรกิจให้มากขึ้น ก็รวมไปถึงการจัดการสินทรัพย์ที่มีอยู่นะฮะเพื่อให้สร้างมูลค่าได้สูงสุดทั้งในแง่ของการปรับปรุงประสิทธิภาพโรงไฟฟ้าเพื่อให้ใช้พลังงานและปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้น้อยที่สุด การปรับเปลี่ยนโรงไฟฟ้าที่ปลดระวางเพื่อสร้างธุรกิจใหม่และนวัตกรรมพลังงานที่สนับสนุนเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ ของโลกนะฮะ นอกเหนือจากประเทศไทยบริษัทเองก็ตั้งใจที่จะขยายธุรกิจในประเทศที่เป็นฐานการลงทุนปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็จะประกอบด้วยออสเตรเลียอินโดนีเซียสปป.ลาวเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์เป็นต้น
นะครับนะครับแล้วก็นอกจากนี้ฮะก็มีการตั้งเป้าในการแสวงหาโอกาสการลงทุนในพื้นที่ใหม่ๆนะครับที่มีการพัฒนาและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางด้านพลังงานนะครับนอกเหนือจากออสเตรเลียเช่นภูมิภาคในฝั่งของ ยุโรปตะวันตกและก็ญี่ปุ่นด้วยนะครับขณะเดียวกันในแง่ของออสเตรเลียนะครับล่าสุดทาง RATCH กรุ๊ปเองเขาก็มีบริษัทลูกที่ชื่อว่า RATCH ออสเตรเลียคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ หรือว่า เอ อาร์ ซี เนี่ยนะครับก็เป็นแกนหลักนะฮะในแง่ของการขยายธุรกิจและสร้างรายได้ให้กับตัวของบริษัทนะครับโดยครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะครับสัดส่วนรายได้เนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมของทั้งหมดนะครับก็คิดเป็นประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทโดยคาดว่านะครับรายได้จะเพิ่มขึ้นนะครับหากว่าโครงการที่อยู่ในมือนะครับสามารถพัฒนาและเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ได้ตามเป้าหมายนะครับโดยภายใต้กลยุทธ์ดังกล่าวนะครับก็จะมีการสนับสนุนในแง่ของเป้าหมายพลังงานทดแทนของบริษัทนะครับที่กำหนดไว้ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของกำลังการผลิตทั้งหมดนะครับอันนี้เป้าหมายอยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับและก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับปัจจุบันนะครับทาง RATCH ออสเตรเลียนะครับก็อยู่ระหว่างการศึกษาเพื่อพัฒนาและก่อสร้างโครงการพลังงานทดแทนและระบบกักเก็บไฟฟ้านะครับรวมถึง เก้า โครงการนะครับ ในจำนวนนี้นะครับสี่โครงการมีความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการพลังงานแสงอาทิตย์นะครับมารูรันนะครับกำลังการผลิต หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ร่วมกับตัวของระบบกักเก็บพลังงานนะครับแปดสิบ เมกะวัตต์นะครับและก็กักเก็บพลังงานได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมกะวัตต์อาวนะครับก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างและก็กำหนดนะครับเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับขณะที่โครงการระบบกักเก็บพลังงานนะครับเบริลนะครับขนาด หนึ่งร้อย เมกะวัตต์และก็กักเก็บพลังงานได้ สองร้อย เมกะวัตต์อาวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งโครงการนะครับระบบกักเก็บพลังงาน อี แอล เอ ริช นะครับก็ ขนาด สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์นะครับก็กักเก็บพลังงานได้ ห้าร้อย เมกะวัตต์อาวนะครับก็แผนทั้งสองโครงการนะครับได้รับความเห็นชอบแล้วก็คาดว่าจะเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ได้นะครับในช่วงของปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็มีอีกหนึ่งโครงการนะครับโครงการพลังงานลมนะครับสปริงแลนด์นะครับซึ่งอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับโครงการแล้วก็ประเมินเบื้องต้นนะครับความเร็วลมที่เหมาะสมและก็เป็นแหล่งพลังงานได้แล้วก็มีระบบสายส่งในพื้นที่รองรับได้นะครับสำหรับกำลังการผลิตนะฮะก็ประมาณการไว้ที่ ห้าร้อยถึงแปดร้อย เมกะวัตต์นะครับก็คาดว่าจะเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ แล้วก็ นะฮะถ้าดูในแง่ของข้อมูลของราชออสเตรเลียนะครับก็มีการบริหารจัดการโรงไฟฟ้าในออสเตรเลียในออสเตรเลียนะครับทั้งหมดรวม สองพันเก้าสิบห้า เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับก็เป็นโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ สาม แห่ง และก็โรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน เก้า แห่งนะครับรวมถึงระบบกักเก็บพลังงาน ในแง่ของแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ
ก็ถือว่ามีพัฒนาการสำคัญเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับในส่วนของRATCHกรุ๊ปและภาพที่ชัดเจนนั่นก็คือการ มุ่งนะฮะขยายกำลังการผลิตเนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งในส่วนของพลังงานทดแทนแล้วก็พลังงานแบบดั้งเดิม ซึ่งก็แน่นอนพลังงานแบบดั้งเดิมเองยังถือเป็นส่วนสำคัญนะครับในแง่ของการรักษาความมั่นคง ด้านเสถียรภาพของการผลิตไฟฟ้า
ครับ
นะแต่ก็ในระยะยาวเองก็คงจะมีการ diversify นะฮะไปสู่ธุรกิจพลังงานทดแทนเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นดูราคาหุ้นของRATCHกรุ๊ปในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่ามีความแข็งแกร่ง นะครับก็เป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับก็น่าสนใจนะฮะว่าที่ราคาระดับปัจจุบันนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทยอยสะสมเพื่อลงทุนได้หรือไม่เนื่องจากว่าถ้าไปดู อัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือว่า dividend yield นั้นปัจจุบันสูงถึงประมาณ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าสูงสำหรับหุ้นโรงไฟฟ้าขณะที่ซื้อขายบน พี บี วี ratio เนี่ยที่เพียง ศูนย์จุดหก เท่าเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ในแง่ของ พี อี ratio อยู่ที่ สิบจุดหนึ่งสี่ เท่าก็น่าจะเป็นระดับที่ต้องถือว่าต่ำมากนะครับแล้วก็ price per book เองเพียงแค่ ศูนย์จุดหก เนี่ยมันเลยครึ่งเท่า book มา เล็กน้อยเท่านั้นนะ
ใช่ใช่แล้วก็ในแง่ของราคาในช่วงที่ผ่านมาก็ดูจะค่อนข้างจะจำกัดนะก็แกว่งตัวนะก็ไปไหนได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ